มาร์คเจ๊ขอรหัสหนึ่งรหัสเครื่องสำอางกล่อง รายการละหนึ่งแสนขึ้นเลย รายการละหนึ่งแสน ขอรหัสเลยจ้ะ รายการละหนึ่งแสนใส่อะไรก็ได้ไปแล้วแต่เดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลยแสนหนึ่งราคาแสนหนึ่งขึ้นเลย เรื่องของกูนะ ใส่อะไรก็ได้นะ เครื่องสำอางแสนหนึ่งนะ เรื่องของกูนะ ใครจะเอาเอสนะขอรหัสหน่อย เซเล รวยหนึ่ง รวยหนึ่งแสนหนึ่งขึ้นรหัสเลย เครื่องสำอางแสนหนึ่ง แสนหนึ่ง ชำระค่าสองร้อยสิบเอ็ดบาท ค่าส่งร้อยสิบเอ็ดบาทซีจีขึ้นเลย ซีจีข้างหลังอะ ยา ยา เครื่องสำอางแสนหนึ่งจ้ะ
สวยไม่มากแต่เธออยากหนูเยอะ ชอบหนูเธอไม่งั้นจะเสียดายสวยไม่มากแต่เธออยากเอาเรา
รวยหนึ่งนะ
พี่ไม่อายได้ดังใจทุกช็อต
ขึ้นยัง รวยหนึ่งนะแสนหนึ่ง ฮัลโหลพ่อ รอดละ โอเค ค่อยว่าอันนั้นอ่ะ อืม รอดละ จัดไป รวยหนึ่งแสนหนึ่งเครื่องสำอางมีกี่เจ้าแล้วตอนนี้ ร้อยเจ้าเหรอสองร้อยท่านแล้วค่ะเครื่องสำอางกล่องละหนึ่งแสนบาท ไม่รู้นะได้อะไรไม่รู้นะเดี๋ยวใส่ไปให้ เครื่องสำอางแสนหนึ่งค่ะ เครื่องสำอางจะกินแค่น้ำหอมแล้วแต่กูนะกูใส่อะไรให้ก็แล้วแต่กู แสนหนึ่งค่ะกี่คนแล้วลูก สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยเจ้า เปิดเลยเปิดเลย พร้อมเจ๊งอยู่แล้วเราไม่มีจะเสียอยู่แล้ว สี่ร้อยคูณแสนเจ๊พร้อมเจ๊งอยู่แล้ว สี่ร้อยคูณแสนสี่สิบล้าน ห้าร้อยยังลูก หกร้อยเหรอหกร้อยก็กี่ล้านหกสิบล้านแล้วลูกถึงพันยังถึงพันก็ร้อยล้านนะลูกนะ หกร้อยกว่าเหรอ ฮะ หกร้อยเหรอ หกร้อย เช็คยอด โอเคห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านเห็นยัง ห้าสิบล้าน พันหนึ่งเหรอ รวยหนึ่งพันหนึ่งปิดแล้วลูกร้อยล้านแล้วพอ พอพอปิดรับแล้วลูกปิดแล้วร้อยล้านแล้ว เออเออ เปิดให้แค่ร้อยล้านพอลูกพอละ อ่ะ
นะคะเราก็กำลังจะไลฟ์สดเปิดกล่องสุ่มพิมรี่พายหนึ่งแสนบาทค่ะทุกคนปักหมุดรอได้เลยนะคะอีกไม่กี่นาทีเราจะไลฟ์แล้วค่ะตอนนี้
ทองคำแท่งเล็กๆเหรอ
ทุกคนมันเป็นเส้น
เถาะสร้อย
สร้อยเลยเหรอ
เปิดไม่ได้
โถ่ ส่งมา
อุ้ย
ได้ไหม
อุ้ย
เฮ้ยทองว่ะ
อีสัตว์กูมือสั่น
เฮ้ยทองทอง
หยิบหยิบไม่ได้เลยเนี่ยแม่มึง
ทอง
กำไรอ่ะ
สร้อยข้อมือ กูชอบ acting นี้
เรียกอะไรใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไรโอ้
ทองขายได้ทองขายได้อ่ะ
อุ้ย
เก็บไว้
โอ้ยกล่องใส่
กูว่าถ้าเขายัดมาหมดเนี่ย กำไร
แน่น
ลีลา
แน่นไหมแน่นไหม
ใจเย็นๆอ่ะ
อ่ะ
อีกอันนึงเขย่าดูก่อน
แน่นไหม
อะไรแน่นหมายถึงใส่มือเหรอ
ทองแน่ทองทองแน่นไหม
แน่นไม่โปร่งเลย
แน่น ไม่โปร่งเลยนะเนี่ยอันไหน
ห้าสิบตังค์
ไม่โปร่งอ่ะลองเดาซิ
อันไหนมาให้กล้องดูใกล้ๆให้กล้องดูใกล้ๆ
มือมือมือสั่นนะดูดิ
ให้ให้กล้องดูใกล้
หน่อยอ่ะ
ไอ้ให้กล้องดู
หน่อย
ใกล้ๆดูใกล้หยิบมาใกล้
ใกล้ๆ ของจริงเอาทำยังไงทำแบบ beauty blogger เหรอ
นั่นแหละเอาใกล้มาอีกค่ะ
ใกล้อีกกล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนู้น
เสื้อตึง
อ่ะ
อ่า beauty blogger ไม่ได้เหรอ
โอ้โอ้ยแน่
ทองป่ะ อะไร
สีแดง
โอ๊ย จริงปะเนี่ย โอ๊ยไอคนที่บอกไม่ตื่นเต้นเนี่ยนะ อะไร
สองหก
โอ๊ย
อุ้ย ทุกคน
บูได้ทอง
กูได้ทอง
เดี๋ยวก่อนแกก่อน
บอกแล้วว่าเนี่ยเลียว
เอาเลยนะเปิดดูนะทุกคนขอซาวนิดนึงคุณเบล
โอ้ยไม่เลิศ
เอาแบบซาวแบบ เฮ้ยเราจะได้หลุยอ่ะเราได้แบรนด์เนมอ่ะทุกคนเฮ้ยเราเปิดได้แบรนด์เนมด้วยอ่ะนะคะเอาเลยนะ เอาเลยนะ
เอาเลยค่ะ
กระเป๋าเหรอ
ไม่รู้ว่าเราจะเสร็จ
หรืออะไร
ไม่รู้หนูก็
แอมแน่
หรือคลาสหรืออะไร
ไม่รู้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าตะกี้มีเพจขายเสื้อผ้าได้กุญแจรถไปค่ะอืม
อ๋อกุญแจรถเหรอได้อะไรอ่ะ กุญแจรถอยู่ในกล่องกระเป๋าผู้หญิง
เขาเปิดยังไงอะ
จากแดนทุ่งรวยลา
อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเตรียม
<laughs>
เฮ้ยชุดเนี้ยขอบคุณร้านนี้จะบอกว่าขอบคุณร้านนี้มากที่ส่งชุดมาเมื่อวันก่อนแล้วคือได้ใส่เลยนะคะบิว
เช็คเลยนะ
เดี๋ยวจับให้ดีๆก่อน โอเคไม่หลุด
ว่าประมาณราคาเท่าไหร่ฮะถ้าเป็นกระเป๋าอะ
เออเดี๋ยวลองดูเลยเฮ้ยทุกคนเราได้หลุยนะคะเดี๋ยวเราเปิดดูเลยนะคะทุกคน
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราดูนะคะว่าเราได้อะไรนะคะ
ในไลน์ก็ไม่เห็นขายนะ น่าจะเอามาจากไหนไม่รู้
จริงปะเฮ้ยได้จริงเขาต้องไปซื้อเตรียม
หุย สวยจริง
อยู่ลุ้นสีอะ
หุย
เฮ้ ย เฮ้ยกระเป๋าหลุยจริงกระเป๋าหลุยจริงนะคะทุกคน
สวยมาก
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า แค่เปิดไรก็มันน้ำ โลกแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ อีดอก อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก แรดพังพังเชิดเชิดภูมิภูมิสารแหน่สิจ้ะพูดด่าด่าบ่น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 ด่าด่าทำได้
หนูหนูกำลังไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ค่ะรถอะไรนะ
เป็นรถซูซูกิค่ะ อ๋อ
รถอะไรนะคะ
คะ
ค่ะเป็นรถซูซูกิค่ะ
รถยนต์ใช่ไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์หน้างานดีกว่านะคะ
อุ้ย
โอเคค่ะ
เขาเรียกโอเคเขาพอแล้วก็บอกว่าเขาบอกว่ารอเซอร์ไพรส์หน้างานนะคะ
อ่าโอเคค่ะนครสวรรค์ค่ะเดี๋ยวไงหนูติดต่อกลับไปอีกหนึ่งครั้งพอดีว่าหนูไลฟ์อยู่นะคะ
เฮ้ย มีแต่คนบอกว่ารถยนต์ไม่มีใครบอกมอเตอร์ไซค์เลย
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เขาบอกขอดู
อุ้ย
จริงเหรอ ไม่รู้รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์แต่แต่ไม่แต่มีคนบอกรถยนต์
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้คือเขาเขาต้องไปลุ้น
เขาให้มาเป็นเหมือน
อ๋
อีกที
เป็นนั่นเฉยๆแล้วก็ให้เราไปไปเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่ง
อให้ ไปติดต่อมาเองอ๋อ
แต่ว่าเมื่อกี้พี่เขาพูดว่ารถยนต์
จริงเหรอ
เออ
อุ้ย
พี่
เฮ้ยหรือว่าเขาบอกว่าสวิฟ
ฉันบอกแล้วว่าแต่อันนั้นไงอุ้ยจะ
ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยทำไมดีใจขนาดนั้นหรอ
ร้องไห้
เขาแจกเขาแจกมอ
สงสารเขา
แม่ทีม
มันเยอะไป
สงสารแม่ทีมร้องไห้อะดีใจซึ้งนะคะโอ้ยตายละได้เยอะอะ
ซึ้ง อุ้ย
น้ำตาจะไหลแม่คือแบบว่ามันคุ้มไปหรือเปล่า
น้องสารเขา
อุ้ยอย่าร้องอย่าร้องตามอุ้ยตายละสงสารเขา
มันเยอะไป
ให้เยอะไปเอาเอาอันนี้คืนไปแล้วเอาแต่รถก็พอแล้ว
เออ
เอาคืนได้เลยเอารถเอารถพอนะคะ
โอ้ยตายแล้วมันเกินไปอ่ะ
เขาบอกว่ารถยนต์แน่นอนแต่ว่าเหมือนเขาเขาพูดจริงเหรอรถยนต์
จริงเขาได้ยินว่ารถยนต์งั้นให้แอดมินโทรอีกคนอีกที่หลังก็ได้ค่ะ
ทีหลังมือยังไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวดูกล่องสุ่มเมื่อกี้นี้ก็คือกี่กล่องนะห้ากล่อง
ห้ากล่องแล้วก็
และรางวัลใหญ่ที่น้องก้อยได้และที่คนที่ก้อยตั้งตารอตั้งแต่แกะกล่องแรกคือนี้เลยนะคะก็คือกล่องนี้
หุย
รถยนต์เขาบอกรถยนต์หมดเลยไม่มี
โอ้ยทำไมทำไมไม่ได้คนอันไม่ให้ดูชัดเนี่ยรถ
จริงเหรอ ให้ดูให้ชัดเป็นกุญแจแบบนี้ค่ะ
ไม่เอาให้ให้รู้ว่ามันเป็นซูซูกิสวิฟ
อ๋อ
ซูซูกิ
สุดออกซูซูกิ
แต่คนคนที่ได้มอเตอร์ไซค์
ไออะ อะไร รถมอไซค์เอาดี เออ เอาดี เออ เอาดีๆ เออ เอาดีๆพี่หลง หรือกุญแจกุญแจอะไรวะแกแกแกล้งกูอีกแน่เลยอ่ะ
ไหน
เฮ้ย เฮ้ยเขาบอกให้ติดต่อ พี่น็อตหนูได้รถมอไซค์ ไหนลองลองลองแกล้งแกล้งแกะ
จริงเหรอ
แกล้งแกล้งแกะกุญแจ
จริงอ่ะ
จริง
จริง
หรือเปล่า
เอ้ยกุญแจมอไซค์ปะเนี่ย
อะไร
รถเก๋งเหรอ
อุ้ยใจเย็นพี่นนท์อย่าทำหนูตื่นเต้นหยุดพวกมึงหยุดพวกมึง มึงกูได้กุญแจมึง
กุญแจล็อกมอไซค์เอ้ยจักรยาน เฮ้ย
อุ้ยจักรยานอะไร
รถใหญ่
รถใหญ่อันนี้รถใหญ่
อ๋อรถใหญ่
สวิฟปะเนี่ย
สวิปเหรอ
เฮ้ยรถใหญ่ ไม่ใหญ่
มอไซ
มอไซค์
ค์
เฮ้ยมอไซค์ไปเอาที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่ไง
ใช่เหรอ
พวกมึงจดจำกูไว้นะ กูจะขับมอไซค์กลับมาจากจากร้านพิมรีพาย
ไหนดูดิ
แรงมาก
มันมีมันมีอันนี้ด้วย
อะไรอะติพูดดิพูด ได้สี่กล่องแต่ชนะเลิศค่ะ ฟังนะได้สี่กล่องแต่ ชนะเลิศค่ะ
คุ้มแล้ว
ไปแล้วไม่ไม่ไม่สนละกล่องสุ่มวางไว้เนี่ยแหละไม่ไม่ไม่สุ่มละ ไม่สุ่มละ ขออนุญาตไป ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านก่อนนะคะ
ติดต่อซูซูกิ
แล้วกล่องนี้มีโบ
อุ้ย มึง คุณได้มอเตอร์ไซค์มึง
เฮ้ยน้ำหอมเหรอ
อืมแบรนด์ของเขาด้วย
อะไรอ่ะ
น้ำหอมพิมรี่พาย
ว้ายอันนี้ที่เป็นรุ่น limited ป่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
โหนึกว่ารถใหญ่
ได้มอเตอร์ไซค์ค่ะ เดี๋ยวก่อนกล่องสุ่มแสนได้รถใหญ่โอเคขอบคุณนะ พอไม่สุ่มละ
ถ้ารถใหญ่มีสิทธิ์เลยใหญ่
ไม่สุ่มละได้มอเตอร์ไซค์ละ
ปาเต้ฟิลิปก็ทีละสองทีละสองหลุยวิตทองก็ทีละสองค่ะทีละสองรถที่ขับก็คันละสีคันละสีช่วยเหลือมนุษย์อีกวันละแสนค่ะวันละแสนน่ะอยากจะใช้เงินบอกอีพิมพ์เลยค่ะพี่ขาของเต็มโกดังเดี๋ยวเสกให้แบบจินนี่จ๋าเงินกูหาเองเดี๋ยวแจกเองจากคุณพี่จะไม่ต้องสอนสารแหน่เดี๋ยวกูตอบติดครับ
นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอเคป่ะ